สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามไร่ของคุณทองสุขที่ตำบลทุ่งโพ ทำถั่ว กำลังเริ่มเก็บเกี่ยวอะไรไหมครับเนี่ย
ครับผม
คาดว่าปีนี้จะได้ดีไหม
ปีนี้น่าจะได้ดีอยู่ฮะเพราะหนึ่ง ต้นทุนเราต่ำสองราคามันช่วยครับ
แล้วก็ปุ๋ยยาราคาปุ๋ยยาก็ลดลงใช่ไหม
ใช่
หลังจากใช้เอ็กตร้ากรีน
ครับผม
นะครับรถเกี่ยวกำลังทำงาน
มันต้องรอเก็บเกี่ยวจนหมดนะครับมันตอนนี้เราจะดีดรู้เลยว่า มันได้ทั้งหมดกี่หาบมันดีหรือไม่ดีเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยของเรากะไม่ได้เพราะมันอยู่
มันอยู่กันไล่กันนะ
ครับผมมันยังเพิ่งลงเกี่ยวอ่ะ แต่ก็ว่าดีอะในสายตาผมทำมาผมก็ คิดว่าโอเคละ
ดูจากต้นถั่วปีแล้วกับปีนี้
ครับเนี่ยดูฝักเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นไหม
ดูจากปี
แต่ต้นมันไม่งามเฉย
ที่แล้วกับปีนี้นี่ต้นก็ผิดกันใช่ไหม
ครับ ปีแล้วมันดำมึบเลยนะฝักอะ มองมานี่มีแต่ดำแบบใบเบยไม่เหลือแล้วนะ มันแห้งปีนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะผมไม่ค่อยได้ตัดไอ้ยาตอนท้ายยาเร่งน้ำหนักผมไม่ค่อยได้ใส่ผมไม่ได้ใส่ผมใส่เอ็กตร้ากินอย่างเดียวแล้วก็ทิ้งเลย เที่ยวสุดท้ายผมฉีดผมไปเอาโหนกมา2 ขวดฉีดทิ้งเลยเนี่ย มันมีอยู่ในนั้นครบหมดแล้วอะเร่งน้ำหนัก อะไรสารพัดมันอยู่ในนั้นหมดแล้ว
เพิ่มน้ำนมเร่งแป้ง
ครับผมก็เลยไปเอาโหนกมา2 ขวดแล้วก็มาฉีดแล้วก็ทิ้งมาประมาณสัก20 กว่าวันแล้วที่ไม่ฉีดนะคือทิ้งเลย
อืม
ดูมันยังไม่โทรมเลยไหมถ้าตัด0060ไปอะใบเบยต้นมันจะเหลืองกว่านี้ นี่มันยังป๋ออยู่เลยเนี่ยคือปล่อยมันแห้งตามปกติไม่ได้ไปเร่งกระตุ้นมันคือว่าไม่ไปตัดมันไงถ้าเราใส่น้ำหนัก0060ไปปุ๊บตัดต้นเลยตัดใบเบยเหลืองตายเลยไง
อ๋อนี่ให้มันแห้งโดยธรรมชาติ
ใช่มันเลยดูเหมือนกับ มันยังติดสดอยู่เห็นไหมใบเบยมันยังสดชื่นมีจันทร์มีอะไรต่อยอดมาใหม่อะ
ยังมีฝักเขียวอยู่เลยนะ
ธรรมดาไม่มีหรอกถ้าตัดอะไม่มีเลย นะยังมีฝักคงฝักเขียวแทงขึ้นมาเห็นไหมล่ะ
ในรถเกี่ยวก็กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ
คือมันค่อยๆแล้วตอนนี้ มันเหมือนกับเราไม่ได้ตัดปล่อยให้มันแห้งตามปกติธรรมดากำหนดมานะ เหมาะเลยนะถ้าจะแห้งสวยๆเลยอยู่ประมาณวันที่1ที่2เนี่ยถ้าจะให้ดำแบบ บัดตึบเลยอะประมาณที่2เดือนหน้า
คือให้มันแห้งพร้อมกันหมดอันนี้มัน
ใช่ ใช่
ยังมีเขียวยังมีอะไรอยู่
ใช่ใช่
บางต้นก็
มันเป็นฝักเหลืองไง นะเห็นไหมมันเหลืองแล้วน่ะ คืออีกสักอาทิตย์นึงเนี่ยเรียบร้อยน่ะมันจะแห้งเลยละ มันก็จะได้ แต่เนี่ยถ้ามันอันไหนส่วนมันก็ตีพ่นออกตูดมดฝักเขียวอ่ะ แต่เราส่วนน้อยฝักเขียวอ่ะ
ส่วนมากจะมีแต่ฝักแก่
ถ้าเหลืองๆอ่ะเราได้แต่ถ้าเขียวๆเป็นง่ามเป็นง่ามกันนะมันตีออกหมดแล้วแต่ได้ถ้ามันส่วนเยอะอ่ะมันยังสดอยู่เราก็ไม่เกี่ยวแต่เนี้ยเราดูโดยรวมแล้วอ่ะมันมีน้อย
เออ
เราก็ รูดเลยจังหวะรถเข้าคิวเราก็เอาเลยไงถ้าไม่งั้นเรารอตกคิวบ๊วยสุดอ่ะ มันก็จะกรอบไปเลย
เออใช่มันจะกรอบมันจะแห้งจะไม่มีน้ำหนักจะไม่มีน้ำหนักเลย
ใช่ครับ เพราะราคาตอนนี้ถ้าซื้อแบบเกี่ยวติดสดมากอะนะ1,820
อ๋อ
คือไม่แห้งอ่ะ
อืม
ถ้าแห้งที่สวยเลยอ่ะ1,860หาบนึงนะครับ
ครับ
ก็คือส่วนต่าง40 บาทต่อหาบสดกับแห้งอ่ะ
อืม
อันนี้มันพอได้ก็ เอาเลยเพราะว่าผมว่าเกี่ยวเย็นนี้ได้กี่ลูกก็แล้วแต่จะเอาไปให้โกเขาตีราคาดูไงฉ่ำตีราคาดูว่าของเราประมาณเท่าไหร่1,840 1,830ผมก็พอใจแล้วสำหรับปีนี้นะ
ผลผลิตก็น่าจะได้คาดมากได้มากปีแล้ว
ครับผม
แปลงนี้ใช้ของเอ็กตร้ากรีนในประมาณกี่ครั้งครับเนี่ย
เพราะ 1 2 3 4 ครั้ง
ประมาณ4 ครั้ง
ครึ่งทางนะครับผมใช้เคมีมาครึ่งทางช่วงท้ายผมตัดเคมีออกใช้เอ็กตร้ากรีนตลอดเลย เพื่อผมอยากจะลองดูไงครับเพราะปีหน้าเพราะใหม่ผมจะขยับเยอะกว่านี้แล้วเราก็จะเริ่มฉีดตั้งแต่ตอนที่เป็น ก้าน้อยๆอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำที่แรก
ใช่ เพราะหนึ่งมันประหยัดไงถังแค่900แต่นั่นนะถ้าเป็นเคมีผมใส่ถังอยู่ประมาณ 2,000 กว่าครับตัวยาแต่ละตัวยานะรวมกันแล้วอ่ะเพราะมันใส่ 4-5 อย่างอ่ะ1เชื้อรา2หนอน3ฮอร์โมน4ปุ๋ยเกล็ด5ยาเร่งรากเงี้ย6ไอยายืด น่ะมันต้องใส่ระดับนั้นอ่ะถ้าเป็นเคมีอ่ะ ต่อหนึ่งเที่ยวต่อหนึ่งถัง1,000 ลิตรอ่ะ ถ้า
พอมาใช้เอ็กตร้ากรีนก็
คือใส่ตัวเดียวเลยครับ
ใช้ตัวเดียวเลย
ครับผม
ประหยัดไป1 ใน 3เลย
1 ใน 3อ่ะก็ตก900
900กับ 2,000 กว่างั้นเถอะ
ครับ1 ใน 3ถ้ามันมีผลดีก็คือปีหน้าฟ้าใหม่ผม จะทำเยอะผมจะฉีดตั้งแต่เที่ยวแรกผมจะใช้นี่ตลอดเนี่ย มาหนึ่งเรา save ยาได้เยอะเลยอ่ะพูดง่ายถ้าทำสัก70 ไร่อะ save หลายหมื่นนะครับส่วนต่างตรงเนี้ย
แต่เพราะว่าเอ็กตร้ากรีนนี่มันมีฮอร์โมนพืชบำรุงพืช
มันมีครบอ่ะ
แล้วก็มี ไล่แมลงไล่ศัตรูอยู่ใน
แล้วก็ฉีด หนึ่งฉีดสายได้ฉีดผ่าแดดได้ มันไม่มีผลกับถั่วใบเบยไม่ไหม้ ฉีดผ่าจันฉีดอะไรได้งั้นจันไม่ร่วง
ฉีดได้ทั้งวันนะครับเช้ากลางวันเย็น
ครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวยังเรามาติดตามตอนเกี่ยวเสร็จที
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ